สวัสดีครับ ผมสเปซ่านะครับคอรัมนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วัน จันทร์ที่ 14 พฤศจิกายนนะครับเมื่อวานนี้ครับทัศนะยังคงอยู่ในแดนบวกนะครับเอซีมิลานเบียดเอาชนะคู่แข่งได้ตามเป้าหมายและแฟรงก์เฟิร์ตก็ยกไปนะครับด้วยการบุกไปเสมอกับไมล์ 1-1 วันนี้ครับฟุตบอลเบาบางลงนะครับแต่ความน่าสนใจยังมีนะครับผมจะโฟกัสไปที่ 2 คู่นะครับในฟุตบอลลีกรองไปกันที่ลีกา 3 เยอรมันและศึกเซกุนดาลีกาโปรตุเกสอย่างละ 1 คู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ LINE @Tiger 999นะครับ LINE @TIGER 999นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไปที่ LINE @Tiger 999เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลลีกา 3 เยอรมันนะครับเป็นการเจอกันระหว่าง 1860 มิวนิกเปิดบ้านพบกับโรดไวเอเซนนะครับผลงานของเจ้าถิ่นช่วงหลังเริ่มที่จะมีแผ่วลงไปนะครับแต่ถ้าเป็นเกมในบ้านยังวางใจได้นะครับพวกเขาเล่นในบ้าน 8 เกมซีซั่นนี้ชนะ 6 แพ้ 2 นะครับเกมรุกเนี่ยอันตรายดุดันนักเตะอย่างสเตฟานเร็กโจเซฟโบยัมบ้าและฟินราเชอร์มาร์เกอร์เนี่ยเล่นกันเข้าข่ายนะครับวันนี้ครับ3คนนี้พร้อมลงตัวจริงนะครับวันนี้ครับเล่นในบ้านรับมือกับทางโรดไวเอเซนนะครับซึ่งผลงานช่วงหลังกระเตื้องขึ้นมาก็จริงนะครับแต่ปัญหาหลักของทางทีมเยือนเนี่ยคือเกมรับที่ค่อนข้างเปราะนะครับแล้วก็เกมนอกรังเนี่ยยังวางใจยากวันนี้ครับมาเจอกับทาง 1860มิวนิกนะครับซึ่งเกมรุกเนี่ยดุดันดักหลายดูแล้วโอกาสที่จะต้านอยู่ตลอดรอบฝั่งเนี่ยเกิดขึ้นค่อนข้างยากโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่เจ้าถิ่นนะครับเป็นต่อที่ 0.5 กับ 0.75 นะครับถือว่าแพ้นะครับแต่ยังแนะให้กัดฟันต่อนะครับเชื่อว่า 1860มิวนิกมีโอกาสขึ้นความมั่นใจด้วยการเบียดเอาชนะได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทาง 1860มิวนิกนะครับส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลเซกุนดารีกาโปรตุเกสนะครับเป็นการเจอกันระหว่างมาฟราเปิดบ้านพบกับไรซอนครับผลงานของมาฟรามีแต่ทรงกับสุดนะครับวันนี้ครับรับมือกับทางไรซอซึ่งตอนนี้ฟอร์มแกร่งทั่วแผ่นนะครับ9เกมหลังสุดพวกเขาไร้พ่ายนะครับและที่สำคัญเนี่ยคือสถิติเก่ายามเจอกันช่วงหลังไรซอสเนี่ยเป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับเกมรับเหนียวแน่นเล่นกันแบบมั่นใจนะครับโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่มาฟรานะครับเป็นต่อที่ 0.25 นะครับผมมองว่าคู่นี้สูสีเป็นบอลทันกันแนะเชียร์2หน้าของทางไรซอสนะครับเชื่อว่าโมเมนตัมแบบนี้พวกเขาจะมี 1 หรือว่า 3 แต้มกลับออกไปได้เชียร์บอลลองเชียร์ทางไรซอสนะครับในคู่นี้วันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันจันทร์นะครับเชียร์ 1860มิวนิกและเชียร์ไรซอสขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเก่งเก่งรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ